สวัสดีค่ะทุกคนพบกับข้าวต้มมัด channel วันนี้กำลังจะพาพี่ข้าวต้มมัด ไปหาข้าวตังฟูที่หนองบัวลำพูเดี๋ยวไปดูกันว่า อ่า พี่กับน้องเขาเจอกันจะเป็นยังไง วันนี้ ต้มมัด จะไปเยี่ยมน้อง โอเค เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ เจอกันกับน้องเลยแล้วกัน ต้มมัด ไปไหนลูกฮะ ไปไหน ลาสิไปหาน้องไอ้อยากนอนเลย ไปหาน้องเหรอลูกฮะ ถึงแล้วนะทุกคนฮะ ข้าวต้มหาน้อง <laughs> ก็หูจักมองแต่ว่าเออเออเออ หูจักพอดมอง ไปไปเข้าไปหาน้องเร็ว เป็นเสือกลามคุย มาทางพี่มาทางพี่ลูก เดี๋ยวมานี่มานี่ ฟูอยู่ไหนวะ ฟูอยู่ไหนวะฟูอยู่ไหนวะ ฟูอยู่ใส่ฟูอยู่ใส่กิน อืมกินน้องอันนี้กินน้องจำได้ยี่ลาจำได้ จำได้จำได้ มาทางพี่ลูกมาทางพี่ น้องอยู่นี่ลูก ฟู ทำ ทำทำเย็นเย้าเย็นเย้า เฮ้ย เฮ้ยจำกันได้ไหม เอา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  ข้าวต้มเดี๋ยวให้น้องตั้งหลักก่อน ฟูออกมาหาพี่แล้วลูกมา ไง ว่ามันมืนฟืน ออกมาพี่ลูกออกมาพี่ต้มชวนน้องออกมานี่ลูก มักลามักลากลับบ้านเฮาปะใหญ่มาหา ป้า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  อย่าทำน้องแรงเขาต้ม ต้มอย่าโดดซักน้องเอ้าน้องขึ้นเหลืองหน่อยตัว ต้มหยุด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  ฟูมาหาป้ามาลูก ต้มไม่เอาลูก ฟูเดี๋ยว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  ฟูฟูมาหาป้า ข้าวต้มอย่าทำน้องแรง ต้มต้มนี่ก็หยอกน้องแรงเนี่ย ฟูฟูมาหาป้ามา ต้มไม่เอาอย่าทำน้องแรง ข้าวต้ม ข้าวต้ม อย่าทำน้องแรงลูก ต้มต้ม ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา อย่าโดดสักน้อง ข้าวต้มโอ้พูดไม่รู้เรื่องเลยอะ ทำน้องมาเบาฟู เนี่ยแหละก็เป็นแบบนี้แหละถึงไม่อยากให้น้องไปอยู่ด้วย ต้องให้น้องโตกว่านี้ก่อนค่อยจะ สูสีกันหน่อย นี่ยังมาเอามันหนีได้เอามันหนี นี่กูซูนแล้วกูซูนแล้ว มานี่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  มานี่ลูกก่อนมานี่มานี่มานี่ข้าวต้ม ข้าวต้มเดี๋ยวฟังป้าก่อนอย่าทำน้องแรงลูก หนูหยอกน้องเบาๆมานี่มานี่ปุ๊บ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  นี่น้อง น้องลูกน้องอืม อืมทำกันเบาๆลูกทำกันเบาๆฟู ฟูครับ อืม ต้องอย่าทำน้องแรงลูกไม่เอานะ อย่าทำน้องแรงนะลูกนะ ใช่ไหม ฟูฟูครับ ต้องอย่าทำน้องแรงลูก ต้องอย่าทำน้องแรงนะ อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเลยนะคุยกันก่อนคุยกันก่อน หนูเป็นพี่หนูอย่าทำน้องแรงลูก เข้าใจไหม มานี่มานี่มานี่เอาไปต้องต้องนั่งลงก่อนลูก นั่งลงก่อนลูก เอ้ย อ่ะ อย่าทำน้องแรงลูกใช่ไหม น้องก็รักหนูเหมือนเดิมนะ น้องหนูหนูเป็นพี่ ดูดูดูหยอกกันแรง อ่ะอ่ะ มาคำเมนมาคำเมนมาคำเมน มาคำเมนมาคำเมนอีอีเมน ต้องมาเบากับน้องลูกเบากับน้องไม่เอาไม่เอาลูกเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งลงนั่งลงเล่นกับน้องเบาๆโอ๊ย อย่าหยอกกันแห้ง โอ้ยสวบกันแห้งอันนี้นั่งลงลูก น้องก็ใช่ย่อย จึงจึงจึง จึงจึงจึง เออ เออฟู ต้องไปทำน้องแรงนะลูก น้องหนูนะ มีน้องแล้วป้าก็รักหนูเหมือนเดิมเข้าใจไหม ป้าก็รักหนูเหมือนเดิม ป้าก็รักหนูเหมือนเดิมป้าก็รักหนูเหมือนเดิมรักทั้งสองเลยรักทั้งสองเลยนะ รักทั้งสองเลยนะลูก อย่าเล่นกันแรงลูก อย่าเล่นกันแรงอย่าเล่นกันแรง อย่าทำมันแรงอย่าทำมันแรงนะ โอ้ตายตายตายฟู ต้องอย่าทำอย่าทำน้องแรงนะลูกนะ อืม หืม หืม มึงจะสวบลิ้นกูบักข้าหน่อย อืม ตายตายตาย ต้มอย่าทำน้องแรงนะลูกต้ม นี่ฟังฟ้าไหม น้องจะใส่ย่อยพุ่น พุ่น ตายตายตาย ตายตาย มาพี่ลูกมาพี่ อันนี้อันนี้เออเอออันนี้อันนี้ป้ามาอยู่ด้วยเออเออลูกน้องหนูนะลูก ทำน้องแรงนะเล่นกันเบาๆเออเออเออฟู ฟูก็อืมเขียวคมแห้งเด้อ อืม อืม ปวดเออ มาเลยเนาะ ต้มหาพ่อมา อย่าทำน้องแรงนะลูก อย่าทำน้องแรงต้ม นี่แน่นี่แน่ นี่แน่มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ ต้มต้มต้มไม่เอาลูกอย่าทำน้องแรงลูกไม่เอา เออ สวบลิ้นเอ้ย มึงอย่าสวบลิ้นกูบักบักทำเหม็น ครับพอแล้วครับลูก พอแล้วนะมันเจ็บลูกมันเจ็บ อ๋อเหนื่อยยังเหนื่อยกันหรือยัง เหนื่อยกันหรือยังพี่เหนื่อยยังคนพี่เหนื่อยคนพี่เหนื่อยยัง เติบเนื่องอยู่ คนน้องเหนื่อยยัง คนน้องเหนื่อยยัง เอาต้ม ไต้ เล่นกันเบาๆนะลูกนะ เหนื่อยกันละ แยกย้ายยังพอยัง มาพี่มาพี่ เชือกข้าวต้มหาไม่เจอเพราะว่าทำบ้านไม่รู้เก็บไว้ไหน ไอ้ดินี่เสือกลามยังมากพวก ฟู ไอ้ฟูไอ้ฟูไอ้ดื้อไอ้ดื้อเนี่ยไอ้ดื้อเนี่ยไอ้ดื้อครับ อืม เหนื่อยกันแล้วใช่ไหม มาพากันมาพีลูกมาพี ต้มมานี่แบบป้าเอาน้ำให้กินมาลูกมา มานี่ก่อนมานี่ก่อนทั้งสองเลย
ฮ่า อยากน้ำเนี่ยวะ อยากน้ำเนี่ย
อืมอืมอืม มามาอ่ะกินด้วยกันกินด้วยกัน ฟู กินน้ำกับพี่ อืมกินด้วยกันนะลูก แบ่งปันกันนะ
เจ็บใช่ปะเสียบใช่ปะ
อย่าเล่นฟู นั่น
มึงความเฮ็ดหยังกูบ่ทันได้อิ่มอยู่ จังมึงรู้จักความคัก
ไปไปไม่ต้องเล่นเลยไปไป มาพอแล้วลูกมา ฟูมาลูกมา เริ่มนั่งรอหาป้ามา หาป้าหน่อย อืมอืมอืม อืม ต้องฟังป้าก่อนนะมีน้องป้าก็รักหนูเหมือนเดิมนะลูกเข้าใจไหมหืม รักทั้งสองเลย อย่าเล่นกันแรงลูก เรื่องเบิดหัว
เออเออ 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 อ่า เออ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 มึงจะสวบกูแห้งบักบักน้อยๆเนี่ย เอ้ยละเอ้ยละเอ้ยละเฮ็ดน่ะละแห้ง นี่แน่ อ่ะนี่แน่นี่แน่ นี่แน่
พอยังลูกพอยัง
เอามันให้สาแก่ใจให้มันให้สาแก่ใจไปเลย โอ้ย
โอ้เมื่อยเด้ผุนข้อเหลืองเบิด น้องก็ใช่ย่อย พี่ก็ไม่หยุดน้องก็ไม่หยุดเอานะเอานะ เอานะเดี๋ยวบ้านเสร็จแล้วป้ามารับไปอยู่ด้วยกันนะลูกเนาะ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 
เออเออ เออ เออเออนี่เนี่ยกูสวบหัวมึงเลยนี่เนี่ย นี่แน่นี่แน่ กลัวที่ไหนกลัวที่ไหนกลัวที่ไหนนี่แน่ <laughs> กลัวที่ไหนบยาเนอร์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 นี่ อ้าบยาจะเป็ด อ้าบยาจะเป็ด
โอ้ โอ้ คุณแหละขึ้นคอมเขาน่ะพูดอะ โอ้ยจะเป็นสูคักสมกันเลยซะ มวยถูกคู่จริงๆ
เออเออนี่นะนี่นะนี่นะไอ้เฮ็ดแห้งแม่เอ้ยเฮ็ดบักลาแห้ง นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ อ๋อนี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่เออนี่แน่
<laughs> เหนื่อยไหมลูกมันเหนื่อยมันเหนื่อยพอกันหรือยังฮะ เหนื่อยเหนื่อยหรือยังลูกพอกันหรือยังฮะ ต้มอย่าทำน้องแรงนะลูก
มันน่ะมันหลายเฮ็ดที่หลายแห้งน่ะอืม
อืม พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วบือบือบือพอแล้วเหนื่อยแล้วพอแล้ว
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ กลับกันเด้อบักลาบักกาเอ้ยกลับกันเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อกันยังเฮียนเด้อบักลาเด้อ
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ พา พี่มาหาน้อง ที่หนองบัวลำพูถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ต้มมากับตาฟูด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย